สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับอ่า Sport Rider นะครับก็มีตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับเพิ่มพิเศษเข้ามาแล้วก็คาดเอวข้างหลังเนี่ยนะครับตรงประตูหลังนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับเจ็ดที่นั่งเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮสามารถที่จะลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับรถติดไฟแดงนานๆนะครับเมื่อล้าเท้าออกจากเบรกแล้วก็สามารถที่จะ หยุดนิ่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับติ๊กนะครับมิตซู เอ็น เค ซี Motor รัตนาธิเบศนะครับมากับเจ้า Xpander นะครับ Cross ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งตัวนี้ได้การสนับสนุน ตัวชุดสเกิร์ตชุดแต่งนะครับจากบริษัท Sport Rider เอ็ม เจ นะครับผมตัวนี้ เอ็ม เจ Sport Rider ก็สนับสนุนรถมาให้เรารีวิวนะครับชุดแต่งนี้เป็นตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับซึ่งมีไฟ Daylight ติดมากับตัวรถเลยและก็ในส่วนของตัวรถนะครับ Dimension ตัวรถ ก็น่าใช้มากครับผมด้วยความสูงจาก High Ground Ceiling นะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งลุยน้ำลุยอุปสรรคได้สะดวกสบายมากนะครับเหมาะที่จะลุยพาครอบครัวไปด้วยกันนะครับผม adventure ไปเลย การตกแต่งด้านข้างนะครับจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้มีกราบข้างประตูแล้วก็คิ้วล้อนะครับสวยจากโรงงานเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับบาร์นะครับรับน้ำหนักได้นะครับ ไว้ขนสัมภาระนะครับเมื่อคนเต็มรถแล้วขนสัมภาระที่บาร์นะครับบาร์ตัวนี้ก็เราออกดีไซน์มานะครับเป็นอลูมิเนียมเกรดสามศูนย์สี่นะครับ คนรับน้ำหนักได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะวางสัมภาระได้มากมายแล้วก็ดีไซน์สวยด้วยเพราะเป็นสีดำเข้มนะครับดุดันนะครับ ในส่วนตัวรถภายในนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผม เกียร์ ซี วี ที แล้วก็มี Cruise Control แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบออโต้โฮแล้วนะครับสามารถที่จะผ่อนคลายเบาสบายนะครับดูการใช้งานง่ายนะครับเพราะเป็นเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮสามารถที่จะ ลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับรถติดไฟแดงนานๆนะครับเมื่อล้าเท้าออกจากเบรกแล้วก็สามารถที่จะ หยุดนิ่งได้เลยนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับอ่า Sport Rider นะครับก็มีตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับเพิ่มพิเศษเข้ามาแล้วก็คาดเอวข้างหลังเนี่ยนะครับตรงประตูหลังนะครับเพิ่มเข้ามานะครับมีทั้งเป็นแบบไฟเบรกสามดวงดวงที่สามด้วยนะครับก็สามารถมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับซึ่งเพิ่งจะผลิตใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านใดที่สนใจที่อยากจะเห็นหรือว่าอยากจะติดตั้งออกรถไปแล้วอยากจะกลับมาติดตั้งก็สามารถเข้ามาสอบถามที่ Mitsu เอ็น เค ซี ได้เลยนะครับเรามีช่างทีมงานที่คุณภาพพร้อมติดตั้งนะครับและรับประกันด้วยนะครับผม แล้วก็พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับเจ็ดที่นั่งน่าใช้แล้วก็พิเศษสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเราให้ดอกเบี้ยพิเศษเลย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆนะครับเราให้ท่านเลยทุกท่านนะครับเพียงแค่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีได้ดอกเบี้ยพิเศษไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตัวนี้นะครับสามารถมาสอบถามรายละเอียดว่าจะเป็นตัวรถ หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับลูกค้า มิตซูบิชิ นะครับสามารถรับส่วนลดได้ทันทีเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มขึ้น on top ขึ้นและก็ข้าราชการและวิสาหกิจนะครับสามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวรถนะครับน่าใช้มากเพราะเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาเหมาะสมมากนะครับในวันนี้ถ้าสนใจเข้ามา inbox และสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับท่านลูกค้านะครับที่สนใจใน Mitsubishi นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pajero Sport Xpander Xpander Cross นะครับหรือจะเป็นกระบะไททัน Mitsubishi Attrage หรือ Mirage นะครับสนใจที่จะติดต่อนะครับสอบถามนะครับสามารถโทรติดต่อที่ติ๊กได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับตัวนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามอยากจะติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมออกรถไปแล้วหรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับว่าโปรโมชั่นเป็นอย่างไรในแต่ละเดือนโปรโมชั่นอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็กลับเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ก็กราบขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ